โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้ นี่ เห็ดโคนกลุ่มนี้เรามาเจอช้าไปประมาณวันหนึ่งนะครับ นี่ เขาบานเลยเห็นไหม โอ้ เยอะมากๆ นี่ทุกคน ลามมาจนถึงตรงนี้เลยเห็นปะ โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อน เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดปลวกครับทุกคน นี่ โอ้ย เสียดาย มาช้าไปวันหนึ่งนะครับทุกคน โอ้ เห็ดโคนกลุ่มนี้ สวยมากๆ สวยมากๆ ยังแข็งอยู่เลยนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเรามาตั้งแต่เมื่อวานน่ะ ดอกมันน่าจะแบบตูมๆ กว่านี้เนาะ แบบแข็งๆ กว่านี้ไง อันนี้เริ่มบานละ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เนี่ย ผมถอนเอาเลยนะครับเนี่ย โอ้ สวย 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 โอ้ นี่ โห ถอนง่ายมากทุกคน แต่แบบดอกยังแข็งอยู่นะ ก่อนนะ เอ้ย นี่ เห็ดโคน เห็ดปลวก โอ้ นี่ทุกคน เห็ดโคนกลุ่มนี้ที่เราเจอ เดี๋ยวผมเก็บใส่กระแป๋งก่อน นี่ ช่วงนี้ป่าจังหวัดพะเยาไม่มีฝนตกนะครับ มีน้ำค้างเนาะ เห็ดถึงแม้ว่าเขาจะบาน แต่ว่าเขาก็ยังแข็งๆ อยู่เลยนะครับเนี่ย เห็นปะ แข็งๆ แบบถือสบายมาก โอ้ เนี่ยแป๊บเดียวได้ครึ่งกระแป๋งแล้วทุกคน เจอเห็ดโคนมันสนุกแบบนี้แหละครับ เจอทีนึงมันเจอเป็นกลุ่มๆ เลยนะ เวลาเจอเห็ดโคนทีนึงมันเจอทีนึงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้เก็บสนุกมากครับทุกคน เยอะมาก โอ้โห ทุกคนดูดิ ผมเดินมาเจอเห็ดระโงกเหลือง โอ้ สวยมากทุกคน เหลืองสวยเหมือนเจอทองคำเลยครับทุกคน โอ้ย สวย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  เก็บก่อน ทุกคน สวยมาก เห็ดระโงกเหลืองครับ สวยมากๆ อุ้ย ดอกแข็งๆ กรุบๆ เขาไม่โดนฝนนะครับเนี่ย ทำให้ดอกมีความแข็ง เห็นไหม ว้าว ว้าว นี่ ดอกเหลืองสวยมากเลยครับทุกคน นี่ โอ้โห สวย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  นี่ทุกคน เห็ดระโงกเหลืองกลุ่มนี้ที่เราได้สวยมากครับ นี่ทุกคนครับ วันนี้เราได้เห็ดโคนนะ แล้วก็เห็ดระโงกเหลือง นี่ ตอนนี้ก็ได้แบบพอกินพอขายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับบ้านแล้วล่ะครับ นี่ทุกคนครับตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะต้องล้างเห็ดก่อนนะครับ นี่เห็ดโคนเห็นไหมเห็ดโคนเห็ดระโงกเหลือง เห็ดลมเห็ดด่านเห็ดไข่แล้วก็อยู่ในกระแป๋งนี่อีกนะครับ เดี๋ยวล้างเห็ดก่อนนะครับ นี่ทุกคนครับเราล้างเห็ดเสร็จแล้ว อันนี้เห็ดโคน เห็ดปลวก เห็ดไข่เหลือง แล้วก็ได้เห็ดลมด้วย เห็ดลม เห็ดด่าน เห็ดไข่เห็นไหมล่ะครับ ทุกคน โอ้โห